สวัสดีครับ คราวนี้เรามาชมนะครับ เป็น dmax 4 ประตูนะครับ เป็นในรูปแบบของตู้ไฟเบอร์กลาสไม่ต้องขยับเบาะนะครับ มาฟังเสียงกัน
คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจฉันมันอ้างว้าง คนที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอ เป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน
วันที่เราห่างไกลหัวใจ ยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกลหัวใจ อ้างว้างฉันมีเพียงเธอ
ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉัน ที คิดว่าถึงมือบ่ลืมคำสัญญา สิอวยหาคืนเจ้า อีกบ่โดน ยังห่วงหาคือเก่าบ่อดทน
โอเคนะครับ คราวนี้ก็เป็นรูปแบบของตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ต้องขยับเบาะนะครับ อันนี้คือตู้นะครับที่อยู่ทางด้านหลังเบาะนะครับ sub เป็น 10 นิ้ว Exart นะครับ 10 นิ้วซีรีส์ ตู้เป็นของ Ks Sound ชลบุรีนะครับตู้สูตรนี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับจะมีโลโก้คำว่า KS อยู่ตรงกลางนะครับอันนี้คือตู้ที่ดีที่สุดในยุคนี้แล้วครับในเรื่องของตู้ไฟเบอร์กลาส ท่านใดที่ไม่เคยสัมผัสตู้ไฟเบอร์กลาสดีๆเนี่ยลองเอาไปใช้ได้นะครับหรือว่ามาลองฟังเสียง จริงที่ร้านได้นะครับตู้ไฟเบอร์พื้นเนี่ยสะเทือนเลย พื้นปูนแน่นๆเนี่ยสะเทือนเลยนะครับอันนี้คุมเสียงกลางทั้งหมด3คู่ คู่หลัง 6.5 นิ้ว Orion นะครับเลือกใช้เป็น Power Amp Exart 120.4 ในการขับ คู่หน้านะครับ Orion 8 นิ้วแล้วก็ตู้ mobile นะครับเลือกใช้ DS18 EXL รุ่นใหญ่ 1,200.4 ในการขับ นะครับ10 นิ้ว Exart เลือกใช้เป็น ทอรัสในการขับนะครับสนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับชุดคุณภาพแบบนี้ก็มี ในรูปแบบที่ไม่ต้องขยับเบาะนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ